สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MIANG PRISA พยากรณ์นะ วันนี้ก็มาทำ Pick a Deck เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้จะมาทำในหัวข้อที่ว่าแฟนเก่า ที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะ จะกลับมาไหม แฟนเก่าคนที่คุณนึกถึงเนี่ยจะกลับมาไหมนะคะ ก็ นึกถึงใครนะคะ ให้นึกถึงคนที่เป็นคนเก่า คนคุยเก่า แฟนเก่า แล้วนึกถึงหน้าเขานะคะ นึกถึงสิ่งที่เป็นเขาเนาะ แล้วก็ หลับตานะคะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกว่าดึงดูดสายตามากที่สุดนะ ก็จะมีกองไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ ก็จะเป็นกองสีเหลือง กองสีดำนะคะ แล้วก็กองสีเขียวนะ ต้องขอแจ้งก่อนนะว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์เนาะ ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวไปเปิดไพ่กองที่ 1 กองสีเหลืองกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่ 1 กองสีเหลืองนะคะ ก่อนอื่นนะ เมี่ยงต้องขอแจ้งก่อนว่าการอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะ เอาละค่ะ สำหรับลัคนาราศีของคุณไม่ก็คนที่คุณนึกถึงนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือว่าของเขาในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นราศี มีนนะคะ ไพซิสนะ ราศีพิจิก แล้วก็ราศีมังกรค่ะ มีน พิจิก มังกรนะคะ มาค่ะ มาถามถึงเรื่องแฟนเก่านะคะ ว่าคนคุยเก่าแฟนเก่าเนี่ยจะกลับมาหาคุณไหม ก่อนอื่นเดี๋ยวขอดู ลักษณะบุคลิกลักษณะนิสัยอะไรประมาณนี้ก่อนนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูลักษณะนิสัยของคนคนนี้หน่อยค่ะ ขอดูลักษณะนิสัยของคนที่คุณนึกถึงหน่อยค่ะ ไพ่เดทนะคะ โอ้ The Fool คนคนนี้นะคะ เมี่ยงมองว่าเขาเป็นคนที่ เหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เจ้าชู้อยู่พอสมควรเลยแหละ เจ้าชู้มากๆนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะรักอิสระ ไม่ชอบการถูกบังคับ ไม่ชอบการผูกมัด แต่ว่าในทางกลับกันเนี่ย เขาต้องเป็นคนที่ เขาอะจะเป็นคนที่เหมือนกับว่า อยากควบคุมคนอื่น แต่คนอื่นเนี่ยอย่ามาควบคุมเขานะ ประมาณนี้นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าตัวเองอะเป็นคนที่รักอิสระแหละ แต่ว่าถ้าคนอื่นเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นน่ะ คือเขาต้องการควบคุมคนอื่นมากกว่า ไม่ว่าจะใครก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแฟน เป็นใครก็ตามนะคะ ถ้าใกล้ชิดเขาอะ เขาก็จะอยากแบบ อยากจะควบคุมแบบ ก็บางครั้งก็มันอาจจะไม่ได้เหมือนกับว่าควบคุม มันอาจจะเป็นการแบบ การ take care แหละ แต่ว่าคนอื่นเขาอาจจะรู้สึกว่าคนรอบข้างอะนะคะ จะรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย แบบ ถอนหายใจยาวๆ อะไรประมาณนี้อะค่ะ คนคนนี้นะคะ เมี่ยงมองว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มี2บุคลิก ประมาณว่า การแสดงออกระหว่าง อาจจะไม่ได้แบบเขา คือเขาเป็นคนที่ คือไม่ได้2บุคลิกหรอก แต่ว่าเป็นคนที่รู้จักกาลเทศะอะไรอย่างงี้มากกว่า การอยู่กับแฟนจะแสดงออกอีกแบบนึง การอยู่กับเพื่อนจะแสดงออกอีกแบบนึง การอยู่กับพ่อแม่ครอบครัวก็จะแสดงออกอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเขารู้ว่าเขาควรวางตัวยังไง หรือว่าเขารู้ว่าเขาจะต้องทำตัวแบบไหน เขาจะอยู่กับใคร อยู่สถานการณ์นี้ เขาจะต้องทำตัวแบบนี้แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ เหมือนกับว่าเป็นคนที่ เอาจริงๆอะ จะมองว่า2บุคลิกก็ได้นะ แต่ว่าถ้าจะมองในมุมดีเนี่ย เมี่ยงมองว่าคนคนนี้เป็นคนที่วางตัวดี วางตัวเป็น รู้จักกาลเทศะนะคะ มา ขอดูหน่อยค่ะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันจบลงยังไงคะ มันมีอะไรคะที่ทำให้จบลง เอาถ้าถามว่า มันเหมือนกับว่ามันเป็นการเรียนรู้ซึ่งกันและกันที่น้อยมาก มันอาจจะใช้เวลาที่สั้นมาก แล้วต่างฝ่ายก็ต่างไม่ได้ศึกษากันมากพอค่ะ ต่างฝ่ายก็ต่างเหมือนกับว่า คนหนึ่งทำงานติดงานติดแบบอยู่บ้าน แต่อีกคนนึงอะ ติดเพื่อน ติดเฮฮา ติด ฉลอง ติดปาร์ตี้ ติดแบบว่าติดเพื่อนนะคะ คือสองคนสองขั้วเนาะ มันแบบ มันก็ ค่อนข้างที่จะจูนกันได้ยาก แล้วเวลามันน้อยอีกต่างหากอะค่ะ คือมันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นแล้วมันยังไปได้ไม่ถึงครึ่งทางเลยอะค่ะ คุณสองคนก็เหมือนกับว่าหยุดแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ มันอาจจะเป็นแบบนั้นเนาะ มันเหมือนกับว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มแล้วก็จบเร็วมากนะคะ มันยังไม่ทันศึกษากันมากพอเลยนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ สองคนไม่ได้คุยกันมากพอด้วยซ้ำนะคะ เหมือนกับว่าคุณถ้าแบบเขาติดเพื่อนใช่ไหม โอเค งั้นก็ ฉันก็ทำงานอยู่บ้านของฉัน ฉันก็เรียน ฉันก็ทำของแบบสิ่งที่ฉันชอบอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนกับว่าต่างฝ่ายก็อาจจะแบบว่าเพิ่งเริ่มต้นเรียนรู้แล้วก็โอเค ไม่เป็นไรเข้ากันไม่ได้ ก็แค่นี้ก็จบแค่นี้ประมาณนี้นะคะ มาค่ะ เขาจะกลับมาไหมคะ 5 ดาบ 6 ดาบ 7 เดี๋ยวนะ ไม่มี ที่วางไพ่ไม่พอนะ 5 ดาบ 6 ดาบ เหมือนเดินออกไปนะคะ ถามว่าจะกลับมาไหม จริงๆอะ เมี่ยงมองว่า 50-50 นะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้ เพราะว่า ก่อนที่จะจากกัน ก่อนที่จะเลิกลากัน ก่อนที่จะหายออกไปจากชีวิตกันในก่อนหน้านี้ มันอาจจะมี การทะเลาะกันค่อนข้างที่จะรุนแรง มันอาจจะใช้คำพูดที่รุนแรง แล้วก็เหมือนกับว่า หายไปเลย ต่างฝ่ายต่างหายไปเลย หรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะหายไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันเป็นการจบที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะ มันอาจจะเมี่ยงมองว่า 50-50 แหละ การที่เขาจะกลับมา คือเขาอาจจะ กลับมาแต่คุณอาจจะไม่สนใจก็ได้ หรือ เขาอาจจะไม่กลับมาแต่คุณตามหาเขาอยู่แบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับว่า คนสองคนมันค่อนข้างขัดแย้งกันนะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ เรารู้สึกว่า ถ้าอย่างสมมติว่าเขาอะ กลับมาใช่ไหม คุณไม่สนใจเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่า อ๋อ โอเค ก็ ไม่ได้ต้องการเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ คุณตามหาเขาแล้วแบบ เขานิ่งอะไรอย่างเงี้ย คือเหมือนกับว่ามันค่อนข้างที่จะ มันไม่ได้ เขาเรียกว่าพลังงานมันไม่ได้เชื่อมกันน่ะค่ะ มันค่อนข้างที่จะ contrast กัน มันค่อนข้างที่จะตรงข้ามกัน มันค่อนข้างที่จะแบบว่าขัดแย้งกัน มันก็เลยเหมือนกับว่า มันอาจจะกลับมาเจอกัน ไม่ได้ เพราะว่าพลังงานมันไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าเมี่ยงให้ 50-50 นะ อาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ว่าแบบอาจจะกลับมาแล้วคุณไม่ต้อนรับ คุณไม่เอาแล้ว หรือ เขานิ่งๆ แต่ว่าคุณเป็นฝ่ายที่ไปตามหาเขาเอง แล้วเขาแบบไม่สนอะไรแบบเนี้ย ก็ได้ เขาอาจจะเดินหนีคุณก็ได้นะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคนะคะ จบลงแล้วนะคะ สำหรับคลิป ในวันนี้นะ เดี๋ยวเมี่ยงไปเปิดไพ่กองที่2ต่อค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะ ก่อนอื่นนะ เมี่ยงต้องขอแจ้งก่อนว่าการอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะคะ เมี่ยงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะ เอาละค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะ อาจจะ คุณไม่ก็เขานะคะ อาจจะอยู่ในลัคนาราศีหรือว่าพลังงานของคุณไม่ก็เขาในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็น ราศีตุลนะคะ กรกฎสิงห์นะคะ ตุลกรกฎสิงห์นะ มาดูลักษณะนิสัยเขากันนะคะ ขอดูลักษณะนิสัย ของคนที่คุณนึกถึงหน่อยค่ะ ลักษณะนิสัยของคนคนนี้นะคะ เมี่ยงมองว่าเป็นคนที่มาเร็วไปเร็วนะคะ มาเร็วไปเร็วคือยังไง เป็นคนที่เหมือนกับว่าอาจจะมามาหายๆในความสัมพันธ์ เขาก็อาจจะบอกคุณแหละว่าคุณเป็นแฟนเขา แต่ว่า การกระทำหรือว่าความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณรู้สึกว่า มันไม่เหมือนแฟนน่ะค่ะ มันเหมือนคนในความลับมากกว่า มันไม่เหมือน การกระทำของคนที่เป็นแฟนกัน อันนี้คือสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่ เมี่ยงมองว่า <sighs> คุณอาจจะ เป็นกิ๊กเขาอย่างงี้ก็ได้นะคะคุณอาจจะเป็นคนในความลับของเขาอะค่ะซึ่งเหมือนกับว่าเขาอะบอกคุณนะว่าคุณเป็นแฟนแต่จริงๆแล้วอะเขาอาจจะมีอีกคนหนึ่ง ที่เป็นตัวจริงของเขาอยู่แล้วแบบนี้ก็ได้นะคะหรือ คุณอาจจะรู้แล้วแหละว่าเขามีใครอยู่แล้วนะคะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันซึ่งเขาอาจจะโกหกคุณว่าเขาอาจจะบอกคุณว่า กำลังจะ ความสัมพันธ์ระหว่าง ผมกับคนนั้นฉันกับคนนั้นมันไปต่อไม่ได้นะคุณเชื่อฉันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันเหมือนกับว่า เขาพยายามบอกคุณว่า ความสัมพันธ์ของเขากับแฟนเขาเนี่ยมันอาจจะ มันไปต่อไม่ได้หรอกผมจะรอเริ่มต้นกับคุณฉันจะรอเริ่มต้นใหม่กับคุณอะไรประมาณนี้อะนะคะ เขาเป็นคนที่ ก็อย่างที่บอกไปเนาะอาจจะมาๆหายๆในความสัมพันธ์อาจจะ ชัดเจนแต่คำพูดนะคะชัดเจนแค่คำพูดแต่การกระทำเนี่ย ได้สักครึ่งหนึ่งอะของคำพูดอะแค่นั้นนะคะก็คือเหมือนกับว่าเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าทำอะไรเต็มที่สักเท่าไร เขาอาจจะแบบว่ากั๊กๆอยู่ไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยกล้าที่จะแบบอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณเห็นเนี่ยเขาเหมือนกับว่าทำให้เห็นว่าเนี่ยฉันแบบ ฉันเปิดเผยนะฉันอย่างงั้นอย่างงี้แต่จริงๆเนี่ยเขากำลังสร้างเกราะป้องกันตัวเองอยู่เขาแบบว่าป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้คน อีกคนหนึ่งของเขารับรู้นะคะประมาณนี้งงกันไหมเอ่ยก็คือเขามีคน อีกคนหนึ่งอยู่แล้วคุณอาจจะเป็นแบบคนในความลับของเขาอาจจะเป็นมือที่2มือที่3ของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ ขอดูนะคะ ว่า ความสัมพันธ์นะคะของคุณกับเขาคนนี้นะคะมันจบลงยังไงนะคะ จริงๆอะความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะเกิดจากคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องการความชัดเจนจากเขาต้องการแสดงความเป็นเจ้าของหรือว่าออกอาการหึงหวงเขามากๆนะคะ เขาก็เลยทำให้มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบอะ โอเคแล้วเขาก็อาจจะหายไปจากความสัมพันธ์นี้เลยเขาอาจจะแบบว่าเออไม่ไหวแล้วเขาอาจจะแบบ คือด้วยความที่เขามีใครอยู่แล้วอะค่ะแล้วเหมือนกับว่าถ้าคุณไปต้องการความชัดเจนจากเขาเนี่ย เขาอาจจะให้คุณไม่ได้แล้วเขาก็อาจจะหายไปจากความสัมพันธ์ นี้เลยเขาก็คือเขาหายไปเลยนะคะแต่ในทางกลับกันนะคะพูดผิดพูดถูกแต่ว่าในทางกลับกันนะเมี่ยงมองว่า คุณ ต้องการความชัดเจนจากเขาแต่ว่าเขาให้คุณไม่ได้คุณก็เลยเลือกที่จะเดินออกมา คุณก็เลยเลือกที่จะแบบว่ามาอยู่กับตัวเองนะคะ ขออยู่กับธรรมชาติ อยู่กับอะไรที่มันเป็นน้ำ เป็นดิน เป็นธรรมชาติ คือเหมือนคุณอาจจะ หนีออกมาเพื่อฮีลตัวเอง เพื่อเยียวยาจิตใจตัวเองแบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันจบไปเนาะ มันอาจจะเป็น vice versa มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ มาดูกันนะคะว่า เขาจะกลับมาไหมคะ อุ๊ยไพ่ตก โอ้ย เอาจริงอะ เขาอะถ้าเขากลับมามันก็เป็นเหมือนเดิมอะ ถามว่าเขาจะกลับมาไหมเขาก็มีความอยากเขาจะมีความอยากมีความท้าทายอยากท้าทายคนของเขาอะค่ะว่าเขาอยากจะกลับมาแต่ว่า มันก็อะ เมี่ยง บอกว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเมี่ยงมาขยายความให้นะถามว่ามีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณไหมเมี่ยงมองว่ามีโอกาสที่จะกลับมานะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังหาโอกาสหาช่องทางหาช่องอยู่ว่า จะยังไงจะออกมายังไงดีเพราะว่าคนของเขา ค่อนข้างที่จะมีความแบบว่าหึงหวงเขาเป็นพิเศษไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยซึ่งไพ่ใบนี้เมี่ยงก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอยู่แล้วว่ามันอาจจะเป็นสถานะความสัมพันธ์ที่ 2-3 คนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมามีไพ่2ใบนี้ขึ้นมาอีกอะค่ะ อันเนี้ยเป็นไพ่ของเหมือนกับว่า มันหึงหวงมันมีคนมันเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเจ้าของเขาหึงเขาหวงเขาแบบว่าหวง มากๆนะคะ แต่ว่า เขาก็หาช่องทางแหละ แต่ว่าในกรณีนี้นะเมี่ยงบอกเลยว่าถ้าเขายังไม่มีแฟนถ้าคุณรู้ว่าคือมันไม่มีใครจริงๆอะ เมี่ยงอยากให้สังเกตแบบนี้อาจจะเป็นแม่ เขาที่ห่วงเขามากๆก็ได้ นอกจาก อะ ถ้าแบบ คือไพ่ใบเนี้ยมันเป็นไพ่ของ คนที่มีเจ้าของแล้ว หึงหวงมากๆคอยดูแลอยู่แต่อีกกรณีหนึ่งมันอาจจะหมายถึงแม่เขาก็ได้นะคะที่แบบว่าหวงลูกชายมากๆหวงลูกสาวมากๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหมเมี่ยงมองว่าเขาหาช่องทางอยู่เขามีโอกาสที่จะ กลับมาคุยกับคุณนะคะซึ่ง เขาก็อย่างที่บอกแหละเขาหาช่องทางหาโอกาสหาจังหวะเวลาหาแบบ เขากำลังหาอยู่แหละแต่ว่าก็กลับมาเนาะสำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยว เมี่ยงไปเปิดไพ่กองที่3กันต่อนะ สวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่ 3 นะคะ กองสีเขียวนะ ก่อนอื่นเมี่ยงต้องขอแจ้งก่อนนะคะ ว่าการอ่านไพ่เป็นการอ่านไพ่แบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์เนาะดูเพื่อความสนุกสนานเพื่อความบันเทิงนะคะ ก่อนที่จะไปเปิดไพ่นะเมี่ยงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของเมี่ยงด้วยนะคะ สำหรับลัคนาราศีนะคะของคุณไม่ก็เขาหรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของคุณไม่ก็เขาในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นลัคนาราศีหรือว่าพลังงานของ ทอรัสนะคะ ราศีพฤษภค่ะ กันนะคะ แล้วก็ราศีเมถุนค่ะ พฤษภกันเมถุนนะ ไพ่ใบแรกมาเลยกำลังจะขอดูว่าลักษณะนิสัยของเขานะคะ ขอดูลักษณะนิสัยของเขาหน่อยค่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ โอเค ยังขอตั้งสติก่อนนะคะ เพราะว่าไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยคือแบบ <sighs> โอเคนะคะสำหรับลักษณะนิสัยของเขานะ หรือว่าจะเป็นบุคลิกของเขาก็ได้นะคะ คนคนนี้นะคะเป็นคนที่ จะบอกว่ายังไงดีอะ เขาไม่ได้อ่อนไหวอะเขาเป็นคนที่เข้มแข็งนะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่เข้มแข็งมากทั้ง ร่างกายทั้งจิตใจคือเขาเข้มแข็งมากๆ แต่คนคนนี้เขาเหมือนกับว่า เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่เจอกับเหตุการณ์อะไรหนักๆ เหตุการณ์อะไรที่ค่อนข้างที่จะแบบ โอ้เงี้ยเรา รู้แล้วเรายังแบบว่าโอ้ทำไมมันหนักหนาจังเลยนะคะ หรือว่าพลังงานของเขาในช่วงนี้อาจจะเจอกับเหตุการณ์ที่ ในช่วงนี้คุณอาจจะรับรู้มาว่าพลังงานของเขาในช่วงนี้มันเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยดีนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ เจ็บหนักนะคะ ลักษณะนิสัยของเขานะอาจจะเป็นคนที่โผงผางนะคะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่ทำอะไรที่แบบไม่ค่อยคิดอะค่ะ เป็นคนที่แบบ มุทะลุดุดัน เป็นคนที่ ลุยอะค่ะเป็นคนที่ลุย เข้มแข็งมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าเจ็บหนักขนาดนี้แล้วแบบ ดูสิคะโดนดาบแทงดูดิโดนดาบปักตั้งหลายอันน่ะแต่ว่า มันโดนผ้ามันเหมือนกับว่า มันไม่โดนตัวเขาโดยตรงอะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยคนคนนี้ก็จะมีเกราะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่แบบมันอาจจะไม่ได้เป็นเกราะแบบที่มันเป็นเหล็กอะแต่ว่าเหมือนกับว่าเขามีกำลังใจดีด้วยมั้งคนนี้นะคะ เขาอาจจะเหมือนกับว่าชอบทำบุญด้วยละมั้งเหมือนกับเป็นคนที่จิตใจดีเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะเป็นคนที่ ใครมาขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยเขาก็จะแบบ เขาก็จะให้จะแบบว่ายอมช่วยอย่างแบบแทบไม่ต้องคิดอะไรเลยจนบางครั้งบางทีเนี่ยเวลาเขาเจอเหตุการณ์หนักๆเนี่ยแล้วเรามาคิดดูว่าแบบ โอ้โฮถ้าเป็นเราเราจะทำได้ไหมเราจะรับได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาอะเขาสามารถ handle ได้เขาสามารถรับมือกับมันได้นะคะ ขอดูความสัมพันธ์ของคุณกับเขาหน่อยค่ะว่าจบกันแบบไหน ไพ่ใบนี้ตกนะคะ สี่ดาบ อ๋อขอโทษค่ะ ตกอีกแล้ว นะคะ สามเหรียญThe Star นะคะเมี่ยงขอ เอาอะไรมาวางทับหน่อย นะเดี๋ยวนะ สี่ดาบสามเหรียญ The Star นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย จบลงแบบไหน เมี่ยงมองว่าในกรณีนี้เนี่ยอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะ คาดหวังในความสัมพันธ์มากเกินไปอาจจะคาดหวังในเรื่องของความก้าวหน้าในชีวิตของทั้งคู่อะค่ะอาจจะเหมือนกับว่ามีความ คาดหวังมากไปอะแบบ อาจจะมาคุยกันว่าเราอะต้องการให้ชีวิตคู่ของเรามันอาจจะเป็นการวางแผนก็ได้นะคะ แบบ ต้องการให้ชีวิตคู่เนี่ย เป็นแบบนี้นะคือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นคุณก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะมันอาจจะเป็น vice versa แล้วมันอาจจะสลับกันได้นะคะ คือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการที่จะ ก้าวหน้าต้องการที่จะแบบว่าสร้างอนาคตวางแผนนู่นนี่นั่นเป็น step 1 2 3 4มันต้องเป็นอย่างงี้ๆๆๆแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเลยอะ ยังไม่พร้อมอะมันยังไม่โอเคอะคือมันอาจจะผ่านการคุยมาหลายครั้งแล้วอะนะคะแล้วมันก็เหมือนกับว่า มันก็เหมือนกับมันเป็นไปได้แค่คำพูดอะค่ะว่าจะวางแผนอันนั้นอันนี้แต่ว่าในเรื่องของการกระทำเนี่ย เหมือนดูเหมือนแล้วมันยังนิ่งอะค่ะมันยังไม่ได้เป็นไปตามนั้นมันยังไม่ได้แบบ มันยังไม่ได้ก้าวหน้าไปถึงขนาดนั้นน่ะค่ะแล้วมันทำให้ ต่างฝ่ายหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยอาจจะ รู้สึกเหนื่อยกับความคาดหวังของความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะนะคะมันอาจจะ สร้างความคาดหวังให้กันมากเกินไปมันอาจจะเหมือนกับว่า สร้างภาพวาดฝันให้กันมากอะค่ะแล้วมันไปไม่ถึงตรงนั้นสักทีแล้วมันทำให้ มันเหนื่อยอะค่ะมันอาจจะรู้สึกเหนื่อยนะคะแล้วมันก็ อาจจะมีการตกลงว่าแบบ เราหยุดกันไหมนะคะเราหยุดกันไหมเรา อาจจะไปต่อไม่ได้นะคะประมาณนี้นะอาจจะเป็นการตกลงกันมากกว่านะคะสำหรับกองนี้ว่าแบบเราตกลงกันไหมเราไปไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นการพูดคุยกันนะ แล้วเขาจะกลับมาไหมคะ เอายังไงดีเมี่ยงจะบอกว่า ถามว่ากลับมาไหมเนี่ยจริงๆอะเมี่ยงมองว่าชีวิตของเขา ในตอนนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างหนักนะคะจากในอดีตจากเขาที่เคยแบบเคยหนักมาแล้วแล้วตอนเนี้ยเขาก็ยังหนักอยู่แล้วเขาก็รู้สึกว่า จริงๆเขาก็มีหลายทางเลือกนะคะเขาก็ ถ้ากลับมาเนี่ยอาจจะมาแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็หายไปนะคะเมี่ยงมองอย่างงี้แต่ถามว่าโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมา เมี่ยงมองว่ามันไม่ได้เยอะอะ อาจจะมีการกลับมาแล้วก็พูดคุยกันแบบ เจ๊าะแจ๊ะ ถามสารทุกข์สุขดิบแป๊บๆครั้งคราวแล้วก็เขาก็ไปอะค่ะ สำหรับกองนี้นะแต่ถ้าถามว่าจะกลับมาแล้วก็แบบ หนักกลับมาคุยกันแบบ มันเป็น long term แบบเนี้ยยาวๆอะ เมี่ยงมองว่ามันยัง energy หรือว่าพลังงานมันยังไม่ได้นะคะสำหรับคุณทั้งคู่เนาะ แต่ถามว่ากลับมาไหมอาจจะเป็นการกลับมาแบบพูดคุยกันหรือว่า จะพากันไปกินข้าวหรือว่าพบเจอกันแค่ชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็แบบ แล้วก็หายไปอะค่ะ นะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมี่ยงมองว่าเขาอาจจะ กำลังเจอเหตุการณ์หนักๆหรือว่ากำลังมุ่งอยู่แต่กับเรื่องงานอย่างเดียวเลยแล้วในเรื่องของความรักเนี่ยมันเหมือนกับว่า เขาก็ค่อนข้างที่จะมีหลายตัวเลือกหลายแบบ หลายคนหรือเปล่าหลายแบบ เยอะอะอาจจะมีตัวเลือกเยอะมี choice เยอะนะคะมีหลาย choice แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะคุยหมดอะเขาอาจจะยังไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนแล้วคุณก็อาจจะเป็นหนึ่งใน choice ของเขาแบบนี้ก็ได้นะคะ โอเคนะคะก็ จบลงแล้วนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่3นะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ